Grow a garden.
วิธีฟาร์มเลเวลสัตว์เลี้ยงด้วยเจ้าเต่าทะเล สัตว์เลี้ยงที่ถูกหลายคนมองข้าม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูเลย
ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหากล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารัก อย่างคิซึเนะแรคคูนหรือดิสโก้แล้วก็ อย่าลืมแวะไปดูที่ Woop Shop กันนะ ลิงก์อยู่ที่หน้าช่องเลย ฝาก Woop Shop ไว้ในใจด้วยนะ
ถ้าทุกคนยังไม่มีคิตสึเนะแล้วก็กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่างเลยนะ คิตสึเนะอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะ
โดยที่เจ้าเต่าทะเลเป็นสัตว์เลี้ยงที่เก่งมากๆเลย เพราะมีความสามารถในการเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวอื่น ฟังดูแล้วอาจจะดูไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ความเก่งที่แท้จริงก็คือ เวลาในการใช้ความสามารถจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของเต่า ยิ่งตัวใหญ่ก็จะยิ่งใช้ได้ไวสุดๆ บางทีถ้าใช้ตัวยักษ์แล้วให้อาหารกับน้องอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบ วิเท่านั้น โอ้โห และทุกคนล่ะ คิดว่าเจ้านี่มันเก่งหรือเปล่านะอ๋อแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมของพี่ด้วยนะ